เรื่องของความผิดปกติบริเวณขมับขากรรไกรนะครับ หรือว่า TMD ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการปวดบริเวณข้อต่อขากรรไกรบริเวณกล้ามเนื้อบดเคี้ยวก็จะมีกล้ามเนื้อบริเวณแก้มนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณขมับนะครับ หรือว่าบางคนก็จะมีเสียงบริเวณข้อต่อขากรรไกรขณะอ้าปากปิดปากหรือแม้กระทั่งขณะที่เคี้ยวอาหาร รวมถึงคนที่มีการจำกัดของการเคลื่อนที่ของขากรรไกรนะครับ อาจจะอ้าปากได้น้อย อ้าปากจำกัด หรือว่ามักจะ มีขากรรไกรค้างบ่อยๆนะครับ การรักษาของผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะครับ ก็มีหลากหลายมากเลยนะครับ รวมถึงการใช้พวกเครื่องมือในช่องปากที่เราเรียกว่าเฝือกสบฟันหรือ occlusal splint ครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับที่มีปัญหาเรื่องของความผิดปกติบริเวณขมับขากรรไกรหรือ TMD มีปัญหาเรื่องของการนอนกัดฟันนะครับ แล้วก็มีภาวะเรื่องของนอนกรนการหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นหรือ OSA นะครับ ก็สามารถมาพบทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อร่วมกันวางแผนและก็ให้การรักษาจัดการป้องกันภาวะที่จะอันตรายต่อไปในอนาคตได้มาพบกับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ในทุกวันพฤหัสช่วงเย็นนะครับ เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มเลยครับผม